เดี๋ยวเราเอาของผมเป็นหลักนะครับผมแคปไว้ทุกคนเลยนะครับผมยินดีด้วยนะครับอย่าลืมนะครับพี่อะไรนะฮะอัน23 PF นะครับเมื่อกี้นะครับผมส่งที่อยู่มาให้ด้วยนะครับรับหมอนไปเลยนะครับ ต่อไปอีกใบนึงนะฮะ นี่ใบนี้นะครับคำถามของเราก็คือตอนนี้นะครับผมพี่ปูนะครับมีลูกสาวคนใหม่นะฮะ ชื่อน้องการเมนิสานะครับผมเล่นละครเรื่องทะเลลวงด้วยครับผมรับบทชื่ออะไรครับในเรื่องฮะ ไม่ทันเศร้าโอ้ไม่ร้องไห้นะครับเนี่ยมัวแต่พิมพ์ไม่ทันเศร้าเนี่ยก็เลยพิมพ์คำตอบไม่ทันเนี่ย <laughs> มีคนตอบหรือยังครับมีคนตอบหรือยังครับ เอาเดี๋ยวผมบอกกติกาให้นะครับสำหรับใครมีมาแล้วครับน้ำรินนะครับผมถูกต้องนะฮะ คุณ ยุภาพรเหรอครับใช่ไหมฮะ ยุภากรนะครับผมขออนุญาตนะครับถ้าผม ผิดนะครับผมแคปหน้าจอไว้แล้ว
ทำไมน้องออมไม่เห็นได้อะไรเลย
ไว้ออมไม่ทันไว้ สมน้ำหน้าออมอู้ไม่ทันสองคน นี่ครับนี่ครับ
อ่าออก
รับไปเลยนะครับผม
อันนี้เหลืออีก
แล้วอันนี้นะครับพี่ปู
อะไรยะ
อันนี้ครับ
นี่อันนี้ยังไม่หมดไม่ใช่เหรอห้าใบ
หมดแล้วครับอันนี้นี่เมื่อกี้ครบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนั้นหกแล้วนะ
อ๋ออันนี้อ๋ออันนี้เป็น
อันนั้นหกใบแล้วนะ
ใช่ แล้วอันนี้เอาไง
อ๋อ เข้าใจกูแล้ว
เรามีปฏิทินของช่องนะครับผมทั้งเป็นแบบตั้งโต๊ะนะครับแล้วก็เป็นแบบอันนี้เป็นแบบ ห้อยนะครับผม
อันนี้สองคำถามนี้อันนี้คิดสดๆเลย
ที่เราสดแล้วฮะ ยากแล้วไง ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
วันอังคารจันทร์อังคาร
ทุ่ม 45
ฉากแรกวันนี้
ไม่ใช่เหรอไปแล้วเหรอ
ฉากแรก
เปิดตัว
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง
ให้ไดเรกมา คนนี้ไดเรกคนแรก ยากไปปะ
ยากไปเดี๋ยวมันนาน
ถ่ายรูปคู่กับฉากแรกถ่ายรูปคู่เซลฟี่
เซลฟี่กับฉากแรกก็ให้อยากให้มันจบตรงนี้ไปเลยอ่ะ
อืม
เอาใครมีคำถามครับช่วยบอกผมทีฮะ
ไม่ไปถ่ายจังหวัดอะไรทะเลอ่ะ เราไปถ่ายจังหวัดอะไรบ้าง ไม่ยากแค่สองจังหวัดสองจังหวัด
ผมเอาสัก 2จังหวัด ผมทะเลเรื่องละครเรื่องทะเลลวงผมไปถ่ายจังหวัดไหนมาบ้างครับขอ2จังหวัดครับใครเร็วที่สุดนะฮะ ผมรู้ผมเป็นคนไปถ่ายเอง อยากได้ปฏิทินนะครับมีคนอยากได้ปฏิทินมาเลยครับถามไปแล้วนะครับ ออมบอกว่าเน็ตช้าซื้อเน็ตเพิ่มแป๊บ <laughs> อยากได้พี่เวียโอ้ยได้ป้าจูนเนี่ยผมไลฟ์สดอยู่อยากได้พี่เวียคืออะไร อยากได้ปฏิทินนะครับ ระยองชะอำผิดครับเราไม่ได้ไปชะอำนะครับ หัวหินประจวบ
ติดกันเลย
มันคือที่เดียวกันเหรอ ชลบุรีระยองถูกต้องนี่
ชื่อ
อ่ะชื่ออะไร
เอาแฟนคลับบ้านคนรักมิกนะครับผม เดี๋ยวผมให้คนอื่นก่อนนะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้สิเขาตอบถูกแล้วต้องให้อ้าวได้ไปเลยนะครับผมแฟนคลับนะครับบ้านคนรักมิกนะครับผม
แต่แฟนคลับไม่ชอบถ่ายอันนี้นะจากงาน meeting
ตอบถูกต้องนะฮะ รับไปเลยนะครับผมเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้กันแน่ๆใช่ไหม
หนึ่งใบไง ใช่ยัง
ยังไม่ได้กันแน่นอนนะครับผมแคปไปแล้วนะครับ
อีกอันหนึ่ง อะไรดี
<coughs> มีไหมมีไหมมีไหม
พี่ฟ้ายังตอบไม่เลือกเลยชะอำ
ไม่เราก็ให้คนละให้ไปเซตอย่างนี้ไปเลยไง
ได้
เอาอีกเซตหนึ่งไหม
เกาะช้างเกาะช้าง
ได้อีกเซตหนึ่งก็ได้
อ่ะ เอาอีกเซตหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะให้แบบนี้เหมือนกันนะฮะคำถามของเราก็คือ
ไม่ลืมเนาะ
นี่ไงช่วยคิดคำถามเลย
เขียนไว้แล้วบ้านคนรักมิตรปฏิทิน
คำถามมาช่วยคิดคำถาม
ย่ออะไรดี
อีกข้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอคิดคำถาม 1 นาที
ใน teaser
คำถามของเราก็คือ เรามีนักแสดงเยอะมากนะครับผมในเรื่องนะครับ
ใครคู่น้องการ
เออใช่
ใครนะครับที่เล่นเป็นคู่กับน้องการครับผมในเรื่องครับ
แล้วบอกว่า
ใครครับ
เยอะๆแล้วมันจะ
แอบใบให้เขารับบทเป็นชวินนะครับผมในเรื่องครับใครครับใครครับบอกชื่อแล้วก็ชื่อจริงมาด้วยนะฮะ ยากเลยยากเลยยากหรือเปล่าก็ไม่รู้
Say hello to me
เฮ้ยมีลายเซ็นด้วยนะครับ ผมเซ็นไปแล้ว
ฟิลิปปินส์ก็มา
อ่ะมิกอ่านก่อนมิก
มา
แล้วเบียร์เหรอ
SUK
อืม
อะไรพี่อ้อคือ
โอ้คาซัคสถาน
เปล่าตอบอีอุ
ฮองกองคาซัค
พี่บิ๊กอะไรครับพี่บิ๊กอะไรครับผมบอกแล้วชื่อจริงด้วยนะฮะชื่อจริงด้วยนะฮะอันนี้
นี่ไงออร่ามใครวะ
พี่ออลัมนะครับผมพี่ลัมตอบถูกนะครับพี่ลัมได้ไปนะครับผม ผมแคปไว้ผมแคปไว้
เงา
เรียบร้อยนะครับพี่ลัมได้ไปนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็ <coughs> ของเรา มีหมอนเหลืออีกกี่ใบครับ กี่ใบครับหมอนเหลืออีกกี่ใบครับ สี่ใช่ไหมสี่นะ
ใบใช่
หมอนอีก4ใบที่เราจะส่งให้นี้นะครับผม <coughs> ไม่รู้ว่าทุกคนทำกันหรือเปล่านะครับผมเมื่อสักครู่นี้ที่ผม ร้องเพลงกับพี่ไอซ์นะครับที่เอามาร้องเพลงแล้วก็เต้นด้วยเมื่อกี้นะครับ
ทำเลย
ใครที่แคปทันครับผม ส่ง
นี่คือเขียนแล้ว
ที่แคปนั้นมานะครับแล้วก็ส่งไปใน direct ของพี่ปูนะครับพร้อมที่อยู่ด้วยนะครับผม4คนแรกครับได้รับหมอนอีก4ใบไปเลยนะครับผมนี่
ถ้าไม่ทันอ่ะให้โอกาสอีกรอบ
เราเตรียมไว้ให้แล้วนะครับผม <coughs> แต่ถ้าใครไม่ทันนะครับผมเปิดเพลงแล้ว มันโกหกกันไม่ได้ความไว้ใจฉันมีให้เธอเท่านั้นจะรักใครต้องเชื่อในกันและกันฉันเป็นคนเดียวที่ต้องการก็คือเธอ เย่ให้รอบเดียวครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ออมไม่ทำการบ้านแล้วเหรอ ออมห้ามปวดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อสักครู่นี้อย่าลืมนะครับสี่คนแรกนะครับผมที่แคปหน้าจอแล้วก็ direct มาใน IG ของพี่ปูไวที่สุดนะครับผม4คนแรกนะครับก็จะได้หมอนไปนะครับ
ใครอยากถามถามอะไรพูดคุย
พูดคุยมีใครอยากถามถามอะไรได้เลย
คุยตอบ
จังหวะนี้นะครับเป็นช่วงถามตอบนะครับผมใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับละครนะครับหรือว่าเกี่ยวกับอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็จะคุยกันตรงนี้นะฮะ ทันแหละจริงหรือเปล่า อุป่วนอุป่วนมากแจกอีกสิครับพี่มิก อุเห็นทุกวันเนี่ยอุไม่เบื่อเหรอ มีคนป่วนนะฮะมีคนป่วนนะฮะ ทุกข้อไม่มีฮะ <laughs> ไม่มีอะไรแจกแล้วหรอคะ ไม่เต็มมาแค่นี้นะครับผมเดี๋
ผมต้องเย็น
ยวถ้าสมมุติว่าใครอยากได้อีกนะครับผมก็
อ่า
ไออุ
อะไรนะ
<laughs> มันบอกหล่อจัง
น้ำหมามาก
โอ้โหเหลือเชื่อมาก ฉากไหนคุณนาทีหล่อสุดแล้วครับ
นี่เจเล็กกำลังเต็มเลยนะรูปอ่ะ
ทุกฉาก หล่อทุกฉากครับพูดยากมากเลย
อ่ะเปิดตัว
หล่อทุกฉากขนาด
เต็ม
โดนไม้ฟาดโดน ทุบตกน้ำผมยังหล่อเลย กบยากมากพยายามแล้ว
นี่ต้องบอกเขาไดเรกมาหาพี่นะไม่ต้องไลน์มาหาพี่มีไลน์มาด้วย
ไม่ต้องไลน์หาพี่ปูนะครับ
ไม่ตอบ
direct นะฮะ direct ใน IG มานะครับผมหาพี่ปูนะครับ <laughs> เอาเมื่อกี้มีคนถามด้วยว่าใครที่ตอบถูกตั้งแต่คำถามแรกๆเลยนะครับผม คุณก็ ครับครอปหน้าจอไว้นะครับแล้วก็เราก็จดชื่อไว้ให้แล้วนะครับผม direct มาหาใน IG ของพี่ปูนะครับแล้วก็ส่งที่อยู่มาด้วยนะครับผมเราจะส่งของกลับไปให้นะครับง่ายๆครับ
อะไรเนี่ย
Hello from Malaysia นะครับ แจกพี่มิกได้แจกได้ครับแจกได้ <laughs> เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็มาดูละครกันนะครับผม ตอนนี้เวลาเกือบจะ 2 ทุ่มแล้วนะครับ สองทุ่มครึ่งนะฮะอย่าลืมนะครับผมเรื่องนี้ ในละครของเราจะเป็น โรแมนติกดราม่านะครับผมก็จะออกแนวเกาหลีหน่อยๆด้วยนะครับผมมีความจิกหมอนด้วยนะฮะอย่าลืมดูกันนะครับแล้วก็มาช่วยลุ้นไปด้วยกัน
ของไม่แตก
ไปเกาะนับดาวกันใช่ครับผมก็ character เรื่องนี้ค่อนข้าง จัง เหรอไม่ก็ได้ยินหรอ ก็ character เรื่องนี้ก็ค่อนข้างแบบ
ไม่ใช่
ยากพอสมควรนะครับเพราะว่าเล่นเป็นสองตัวแล้วด้วยเล่นเป็นตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่า เป็นตอนความจำเสื่อมกับตอนที่ความจำไม่เสื่อมนะครับผม ก็มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมา แจกของแบบนี้กันอีกนะครับ ผมมาไลฟ์สดกันอีกนะครับ ผมก็รอลุ้นกันได้นะครับ วันนี้ ไปรอดูละครแล้วครับลาไปก่อนแล้วนะฮะสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับผมยินดีด้วยนะครับ กับคนที่ ได้รับรางวัลนะครับ ผมแล้วก็คนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีรอบหน้านะฮะ
อยู่ที่อยู่ได้
บ๊ายบายครับ